สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะ ตุ๊กจะมารีวิวอัปเดตที่ดินที่เราแบ่งขายนะคะ ที่สวนมะลินะคะเลียบคลอง 10 กม 16 นะคะ บึงกา 3 หนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะคะ นี่คือบรรยากาศด้านท้ายแปลงนะคะ ฝั่ง F นะคะเนี่ยค่ะตอนนี้นะคะแปลงฝั่ง F นี่เหลือแปลง F2 F3 F4 ตารางวาละ 5,000 บาทนะคะ แล้วก็แปลง F5 F6 F7 F8 ตารางวาละ 4,700 บาทนะคะ แต่ละแปลงนะคะเนื้อที่ 260 ตารางวานะคะ ฝั่ง F นี้นะคะ เหลือ 7 แปลงเท่านั้นนะคะ และฝั่ง E นะคะ ตอนนี้เหลือเพียง 2 แปลงเท่านั้นค่ะ ก็คือแปลง E3 และ E4 ตารางวาละ 5,000 บาทค่ะ ที่ดินแต่ละแปลงนะคะ เนื้อที่เท่ากันหมดเลยนะคะ เนื้อที่แปลงละ 260 ตารางวาค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจที่ดินแนวสวนเกษตรนะคะ เนี่ยค่ะ ชื่นชอบบรรยากาศแบบนี้นะคะ ชื่นชอบต้นจำปีนะคะ หอมๆนะคะ สนใจที่จะขุดบ่อเลี้ยงปลา ขุดบ่อสำรองน้ำไว้เพื่อการเกษตรนะคะ จะปลูกมะนาว ปลูกพืชผักสวนครัวนะคะทำการเกษตรใดๆนะคะ ก็เข้ามาเลือกชมที่ดินของเราได้ค่ะ ที่ดินของเรานะคะ ราคาพิเศษตารางวาละ 4,700 บาท ถึงตารางวาละ 5,000 บาท เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ เหลือเพียง 9 แปลงเท่านั้นค่ะ ถ้าใครสนใจนี่ต้องรีบเลยนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กนะคะ เบอร์โทร 099-221-6289 ค่ะ เงื่อนไขของเรายังเหมือนเดิมนะคะ ดาวเพียง 50,000 บาทเท่านั้นค่ะ คุณก็ได้ใช้ประโยชน์ที่ดินแปลงสวยๆของเราแล้วนะคะ และพบกันนะคะที่สวนมะลิเลียบคลอง 10 กม 16 หนองเสือปทุมธานีนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนี่ต้องรีบติดต่อคุณตุ๊กเลยนะคะ ย้ำอีกครั้งค่ะเบอร์โทร 099-221-6289 ค่ะ